นกอีแพดแถบอกดำค่ะ เป็นนกตระกูลคล้ายๆนกกางเขนนะคะ ตัวจะเล็กไม่ใหญ่มาก หางเขาจะแพน คล้ายๆพัดอะค่ะ ขา ยาว ปากแหลมๆ ส่งเสียงร้องดังๆ เขาก็จะจับแมลงเป็นอาหารค่ะ กินแมลง พวกนี้กินแมลง ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่เต้นระบำนะคะ ดูคล้ายเหมือนกับกำลังเต้นระบำเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่เต้นระบำนะคะนะ กำลังทะเลาะกับตัวเองค่ะ เห็นเงาตัวเองค่ะ เห็นเงาตัวเองในกระจก ทะเลาะอย่างเมามันเลยค่ะ ไล่จิก ไล่ตี ไม่สนใจใครเลยนะคะนะ บางทีเขาก็จะมาตรงกระจกบานข้างหน้ารถเราค่ะ เขาก็จะมาจิกตี เขาก็จะมาทำลายพญานาคไว้ให้เราค่ะ ใครไม่รู้ก็จะเหมือนว่าพญานาคเลื้อย นี่แหละค่ะ เขานี่แหละค่ะ เป็นรอยปีกเขา ปีกเขาจะกระพือตี อยู่ที่หน้ารถก็จะเป็นทางค่ะ ทะเลาะค่ะ ทะเลาะกับตัวเอง พอไม่เห็นกระจกก็จะทะเลาะกับตัวเอง ไล่ ลีลาสวยงาม เดี๋ยววันหลังถ้าเจอรัง เขาจะเป็นนกที่ทำรังได้สวยมากนะคะ ทำรังครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งวงกลมถักแน่นหนามาก ร้อยละเอียดยิบแน่น ทิ้งไปรังเก่าทิ้งไปแล้วก็จะอยู่ในสภาพดีอยู่เป็นปีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะทำแน่นหนามาก ดูลีลาเขานะคะ บินไปบินมาทั้งสองข้างของกระจกรถเลยนะคะ ซ้ายทีขวาที มาทุกวันนะคะเนี่ย มาทุกวันเดี๋ยวจะต้องพับกระจกเก็บแล้วค่ะ ไม่งั้นก็จะต้องมีการเจ็บปากเจ็บอะไรกันบ้างค่ะ ดูอาการแล้วเนี่ยค่ะ เอาไว้วันหลังถ้าเจอรังจะถ่าย จะเก็บภาพมาให้ดูนะคะ เสียงร้องค่ะ เสียงร้องดังแบบนี้แหละค่ะ นี่ขนาดถ่ายใกล้มากเลยนะคะเนี่ย ยังไม่สนใจเลยค่ะ มุ่งมั่นในการทะเลาะมาก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ